เอายังไงกันแน่ ข้างบ้านสามนาฬิกามวยกำแพงเนรคุณขแมร์อาจไปต่อลำบาก ขอกลับมาเกาะหากินกับมวยไทย อยากให้นักมวยเขมรชกในเวที one ลุมพินี พลิกลิ้นเลิกอ้างความยิ่งใหญ่เป็น original ต้นตำรับของศิลปะการต่อสู้ในภูมิภาค กลับลำอ้างมิตรภาพ ความสามัคคี และความร่วมมือระหว่างประเทศ พฤติกรรมและการกระทำในลักษณะแบบนี้ ได้รับการยกย่องจากชาวเน็ตเขมร พี่น้องชาวเน็ตไทยของเราจะว่าอย่างไรบ้าง ติดตามรายละเอียดกันในช่วงต่อไปนะครับ สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กัน และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับสารพัดสารพันยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ และสำหรับคลิปนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่มาจาก Facebook Fanpage ของประธานสหพันธ์มวยเขมร มีการเผยแพร่ข้อมูลว่า ตัวเขาเองได้เข้าร่วมประชุมกับเลขาธิการโอลิมปิกไทย ประธานสหพันธ์มวยไทยและประธานอิฟมารวมถึงผู้อำนวยการศูนย์กีฬากองทัพไทย หัวหน้าฝ่ายบริหารมวยไทย สนามมวยลุมพินี เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เปิดเผยรายละเอียดของการประชุมคือข้อ หนึ่ง แลกเปลี่ยนประสบการณ์ทางเทคนิค โดยการส่งผู้เล่นนักกีฬาโค้ชเจ้าหน้าที่เทคนิค เข้าร่วมการฝึกซ้อมของกันและกัน ข้อ สอง สนับสนุนส่งเสริมศิลปะการต่อสู้ของทั้งสองประเทศบนเวทีนานาชาติ ข้อ สาม ข้อตกลงส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน วันลุมพินีและสนามอื่นๆ ข้อ สี่ ร่วมใจจัดกิจกรรม กีฬา ศิลปะ ร่วมใจส่งเสริมการเติบโตการท่องเที่ยว กัมพูชาไทย บันทึกความเข้าใจระหว่างสองสหพันธรัฐ มีกำหนดจะจัดขึ้นในอนาคตอันใกล้ กีฬาอยู่อย่างสงบสุข กีฬานำมาซึ่งมิตรภาพ ความสามัคคี และความร่วมมือระหว่างประเทศ มิตรภาพผ่านกีฬา กัมพูชาเผชิญหน้ากับประเทศอื่นๆ บนเวทีนานาชาติ นี่แหละครับ ข้อมูลที่ทางประธานสหพันธ์มวยเขมรได้นำมาเผยแพร่เอาไว้ ในวันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ สรุปง่ายๆก็คือจะขอให้นักมวยเขมรเข้ามาชกมวยทำมากินในเมืองไทยอย่างเวทีวันลุมพินี แล้วก็ให้นักมวยไทยไปชกในเขมร แลกเปลี่ยนโค้ชเทคนิค เจ้าหน้าที่ฝึกซ้อมร่วมกันช่วยกันส่งเสริมศิลปะการต่อสู้ของทั้งสองประเทศ โดยอ้างเรื่องมิตรภาพความสามัคคีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไปนู่นเลยนะครับสำหรับชาวเขมรที่เห็นข้อมูลนี้ส่วนใหญ่เห็นด้วยกับประธานสหพันธ์มวยเขมร และดูเหมือนจะลืมเรื่องการเคลมมวยไทย มวยกำแพงเป็น original ของศิลปะการต่อสู้ในภูมิภาคนี้ไปแล้ว ไม่เข้มข้นเหมือนช่วงที่เขมรเป็นเจ้าภาพซีเกม ตอนนี้กลับมายอมรับว่าแต่ละประเทศมีศิลปะการป้องกันตัวเป็นของตนเอง อยากจะให้ร่วมมือกันพัฒนาเพื่อจะได้เติบโตไปด้วยกัน รวมทั้งอยากให้คนไทยใจเย็นอีกด้วย นี่แหละครับ พร้อมเพรียงกันพลิกลิ้นกลับลำกันหน้าตาเฉยสำหรับชาวเน็ตไทย ส่วนใหญ่ก็มีความคิดเห็นไปแนวทางคล้ายกัน ให้ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างพัฒนาศิลปะการต่อสู้ของตัวเองยังจำช่วงซีเกมที่เขมรเป็นเจ้าภาพเคยโจมตีเคลมมวยไทยหนักอ้างเป็นต้นตำรับของมวยไทยแนะนำให้ไปร่วมมือกับลาวเวียดนามพม่าเพื่อช่วยกันพัฒนาสร้างชื่อเสียงด้วยตัวเองไม่ได้ไปไม่รอดก็ต้องหันกลับมาเกาะกินกับมวยไทยพฤติกรรมการกระทำในลักษณะแบบนี้ตรงกับสุภาษิตไทยว่าตบหัวและลูบหลังนี่ก็คงเป็นความอัดอั้นของชาวโซเชียลไทยที่เห็นข้อมูลนี้นะครับสำหรับความคิดเห็นจากชาวเขมรและของคนไทยจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างเริ่มที่คอมเมนต์แรกจากชาวเขมรเป็นการยกย่องประธานสหพันธ์มวยเขมรว่าขอคารวะในความคิดที่ยาวนานของท่านประธานสหพันธ์จริงๆกีฬามีแพ้มีชนะกีฬาคือมิตรภาพระหว่างประเทศและประเทศเขมรของเราไม่เคยมองใครเป็นศัตรูเขมรมีอัตลักษณ์ของศิลปะการต่อสู้ของเขมรและไทยก็มีเพราะฉะนั้นการนั่งอยู่ตรงหน้าและคุยกันก็จะมีความสงบสุขทั้งสองฝ่ายและก็มีคอมเมนต์จากชาวเขมรมาตอบกลับซึ่งเป็นการแนะนำชาวเขมรด้วยกันว่าถ้าเห็นความคิดเห็นของคนไทยที่ไม่เหมาะสมก็ไม่ต้องตอบกลับเขาอยากยั่วยุให้ไทยกับเขมรตอบโต้ไม่ต้องการคำเย้ยหยันสำหรับศิลปะการต่อสู้เขมรเราไม่ตอบกลับเราดีต่อประเทศของเรามีคอมเมนต์ตอบกลับจากชาวไทยว่าสุดท้ายก็ต้องมาเลียมวยไทยไหนบอกต้นตำรับและอีกคอมเมนต์กล่าวเสริมว่าถ้าต้องการจะมีตัวตนไปสร้างสรรค์ด้วยตัวเองชาวเขมรคนถัดไปแสดงความเห็นว่ากีฬาเป็นเพื่อนสหกรณ์ดีกว่าเถียงกันประสบความสำเร็จในตำแหน่งเกียรติยศมีคอมเมนต์ตอบกลับชาวเขมรว่าไปไม่รอดเคลมมวยไทยหายไปไหนสร้างเองไปไม่รอดมาเกาะแกะมวยไทยนี่แหละนิสัยเขมรสร้างเองไม่เป็นเคลมเอาง่ายกว่าชาวเขมรคนเดิมตอบกลับอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าคนไทยคิดว่ากีฬาเป็นมิตรก็จะไม่มีความขัดแย้งกับชาวกัมพูชาจนถึงทุกวันนี้คนกัมพูชาไม่เคยเกลียดชังประเทศไทยเลย คอมเมนต์ถัดไปสนับสนุนประธานสหพันธ์มวยเขมรว่าเป็นสิ่งที่ดีมากท่านประธานศิลปะการต่อสู้เขมรเรามาทำเพื่อให้เพื่อนเติบโตไปด้วยกันพวกเขามีศิลปะการป้องกันตัวเรามีศิลปะการป้องกันตัวชาวเขมรคนถัดไปแสดงความคิดเห็นว่ากีฬามิตรภาพสันติภาพแต่ที่เป็นห่วงคนไทยส่วนใหญ่มีชื่อเสียงในเขมรเสมอชาวเขมรคนถัดไปกล่าวว่าหวังว่าประเทศไทยจะพาผู้เล่นของเรากลับมามุมมองถัดไปของคนไทยแสดงความคิดเห็นว่าเลิกเกาะกินมวยไทยได้แล้วอยู่ใครอยู่มันขยันลอกแต่บอกของแท้สุดท้ายไม่พ้นไทยพอเลยแฟนมวยไทยจะตามไปวิจารณ์ข้างเวทีแน่คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าสุดท้ายก็กลับมาพึ่งไทยแต่จะส่งมวยเขมรไปวันหรือยากคอมเมนต์ถัดไปบอกว่าไม่ต้องการมวยไม่สำนึกบุญคุณชาวเขมรตอบกลับคอมเมนต์นี้แบบพระเอกว่าการที่จะพบกับความสงบนั้นยากนักอย่าเพิ่งจุดไฟความโกรธมุมมองต่อไปมาตั้งข้อสงสัยมีคำถามหลายคำถามโดยเขาบอกว่าทำไมไม่ไปร่วมกับลาวเวียดนามพม่าล่ะทำไมต้องมาไทยก็รู้อยู่ว่าไทยแบนหรืออยากมามีชื่อเสียงในไทยหรือสร้างชื่อเสียงเองไม่ได้จัดมาตั้งแต่สี่เกมแต่ไม่สามารถมีชื่อเสียงได้ต้องมาขอให้วันเลิกแบนนักมวยเขมรหนีไทยไม่พ้นเหมือนเดิมคอมเมนต์นี้มีการตอบกลับเพิ่มเติมอีกว่า โจมตีดูถูกมวยไทย อ้างว่ามวยเขมรเป็นต้นตำรับของมวยไทย ใครเป็นคนเริ่ม ชาวเขมรคนถัดไปตั้งข้อสงสัยว่านี่แค่เคล็ดลับไทยที่จะให้เราเข้าร่วมเกมมวยไทย อย่าไปหลงเชื่อเขา มีคอมเมนต์ตอบกลับว่ามวยเขมรไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากมวยไทย ไปซะ และอีกคอมเมนต์ตอบกลับเพิ่มเติมว่า แต่ประธานมวยของคุณคลานเข้ามาที่บ้านของพวกเรานะ ชาวเขมรคนถัดไปกล่าวว่า คนเขมรบอกสนับสนุนเต็มที่ แต่คนไทยบอกไม่สนับสนุนไม่ตามผู้ใหญ่ ชาวเขมรอีกคนบอกว่า ได้โปรดให้ความร่วมมือดีกว่าเถียงกัน และต่อไปจะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ซึ่งเป็นของคนไทยมาพร้อมกับคำสุภาษิตว่า สี่เกมที่แล้วเล่นคนไทยไว้เยอะ สุภาษิตไทย ตบหัวแล้วลูบหลัง ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นบางส่วนของคนเขมรและคนไทย กับกรณีที่ประธานสหพันธ์มวยเขมรมาประชุมขอความร่วมมือในเรื่องศิลปะการต่อสู้ของทั้งสองประเทศ กับผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการมวยไทย คงต้องติดตามกันว่าเราจะได้เห็นมวยกำแพงในเวทีวันลุมพินีหรือไม่ นี่เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับ รับชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง กับประเด็นต่างๆในคลิปนี้ แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ มีการใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษาต่างประเทศ บางความคิดเห็นอาจจะสื่อความหมายได้คลาดเคลื่อนไปก็ต้องกราบขออภัย และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป หากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ รบกวนกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องสารพัดสารพันถือเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ และร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ